เบอร์ริงใช้แป้งเดียวกับครัวซองไหมคะ เพื่อนๆนะคะ ถามกันเข้ามานะ
สำหรับ
ทิมเบอร์ริงนะคะกับครัวซองนะ เราจะใช้แป้งโดเดียวกัน แต่ว่าวิธีการขึ้นรูปจะต่างกันนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นในวิดีโอนี้นะ ถ้าสมมุติว่าเราจะทำครัวซองใช่ไหมคะ เรานะคะก็จะทำการรีดขยายแป้งในขั้นตอนของการ final cheese แบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำการตัดนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนั้นนะคะ
จาก
เราถึงทำการม้วนนะ เป็นรูปครัวซองเหมือนวิดีโอที่แม่แหววโชว์ให้เพื่อนๆดูแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราทำทิมเบอริงนะ เราจะต้องตัดเป็นเส้นนะคะ แล้วก็มาแปะด้านบนแบบนี้นะ เรียกว่าการทำ cross hand laminated นะคะ เพื่อโชว์ลายเส้นสวยๆแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราถึงทำการรีดขยายมันออกไปนะ เหมือนเราขยายครัวซองนะคะจากนั้นนะคะถึงทำการตัดขึ้นรูปนะ
จาก
แล้วก็ม้วนเป็นรูปวงกลมแบบนี้นะคะ ม้วนกลมๆแบบนี้เนาะแล้วถึงทำการพูฟนะคะ
แล้ว
แล้วก็นำเข้าเตาอบค่ะ พออบเสร็จนะคะ เราก็จะได้ทิมเบอริงสวยๆ หน้าตาอร่อยๆ แบบนี้เลยนะ แล้วหลังจากนั้นเราถึงจะมาเติมไส้ต่างๆนะสำหรับไส้ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ตัวนี้จะเป็นไส้ซอสคาราเมลนะคะ แม่แหววใช้ตัวเฮเซลนัทนะ แทนตัวแมคคาเดเมียนะคะ เพื่อนๆจะใช้ถั่วแมคคาเดเมียหรือถั่วเฮเซลนัทก็ได้เหมือนกันนะคะ จะบอกว่าไส้นี้นะ มีความแบบว่าหอมหวานมันอร่อยมากนะ ด้วยความที่ทิมเบอริงอะ texture เขาจะมีความกรอบด้านนอกใช่ไหมคะ ด้านในจะมีความแบบว่านุ่มอยู่ฉ่ำอยู่นะ แล้วพอกินกับไส้ตัวซอสคาราเมลนะ เข้ากันมากๆนะคะ หรือว่าไส้อื่นก็ได้นะ ตัวนี้จะเป็นไส้ช็อกโกแลตนูเทลล่านะคะ แล้วก็แยมราสเบอรี่นะ ตัวนี้ก็เข้ากันเหมือนกันอร่อยมากๆเหมือนกันนะ เวลากินอะตัว ช็อกโกแลตนูเทลล่าแล้วก็ตัวแยมอ่ะเวลามันผสมกันอ่ะมันจะมีความแบบว่าหวาน แล้วก็มี ในส่วนของเปรี้ยวนิดๆจากแยมอร่อยมากๆนะคะ หรือว่าไส้อื่นๆก็ได้เหมือนกันนะ หรือว่าใครนะคะที่อยากจะไปลงเรียนออนไลน์กับแม่แหววนะแม่แหววมีคลาสออนไลน์ด้วยนะคะ สอนทำทิมเบอริงและครัวซองนะ สูตรความอร่อยระดับมิชลินสตาร์นะคะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ทักหาแอดมินได้ค่ะ